วันนี้กับป้าวันก็ได้ปลาสดๆมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สดมากๆเลย เขาเจ้าห้าว เอาแหน่ะหว่านลงข้างเดียวห้าวขึ้นมา ได้ เทื่อเดียวน่ะได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง สี่โล ข้างเดียวนั่นนี่นะ ป้าวันกับซื้อเอาเราก็มาเลยเต้นโดดเด็ดโดดเด็ดอยู่ สดเลยตัวนี้ก็สดมาก ยังอ่อนๆอยู่ ออนไลน์เนาะ ป้าวันก็ซื้อเอา ถูกๆเลยนี่ โลละยี่สิบเพิ่นขายนี่ป้าวันสิเฮ็ดใส่เกลืออันนี้ เฮ็ดใส่เกลือตาก ตาก แล้วก็ส่งไป ส่งไปอีสานเฮาพุ่นละ อ่อนเนาะ อันนี้ก็ อีกกะมังนี่ก็ เป็นปลาเนื้อดีเพิ่นอันนี้สังกะวาดเพิ่น อืม สดๆอันนี้ก็ อันนี้นะเพิ่นขายหกสิบบาทโลหนึ่งนะป้าวันนี่ ซื้อมาเฮ็ดกิน อันนี้นะ ทำกินแบบบ้านนอกเฮาเนาะนึ่งกินอันนี้ นึ่งกินหรือว่า แกงกะทิคนไทยเขาเจ้า ทำสะอาดแล้วตัดหัวอะไรหยังแล้วก็แกงกะทิเลยอันนี้ เจ้าแซ่บ แกงกะทิ คือสิส่งเคอรี่บ่ได้ดอกมันสิเป็นมันแหน่มันสิมันแหน่ปลานี่ ปลาเขาเจ้าดักเอาเด้อันนี้ เขาเจ้าใส่ รอบอะนะดักรอบดักรอบไปเขาเจ้า สิ เอาหัวอาหารเข้าไปล่อนะมันสิเข้ามาเต็มหนึ่ง ยกบ่ได้เดี๋ยวนี้ปลาเยอะเลยน้ำแห้งแล้ว นี่ก็ใส่เกลือส่งเคอรี่อันนี้ ใส่เกลือเลยก็ตาก ป้าวันก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเพื่อนๆท่านใดก็เข้ามาก็ ขอให้เพื่อนๆเฮานี่ มีแต่ความสุข ขอบคุณหลายๆค่ะ